มาแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ณบริเวณ เมือง พระวิหารครับกำลังจะมุ่งหน้าไปสตึงแตงออกจากพระวิหารได้นิดเดียวครับเจอทุ่งดอกกระเจียวครับ ภาพนี้จะมืดนะต้องดูใกล้ๆครับไม่ย้อนแสงคืออย่างนี้จะเห็นเลยว่าทุ่งดอกกระเจียวที่นี่เยอะมากครับแล้วก็สวยมากครับ ดูครับโอ้โหยาวมากเลยครับไม่คิดเลยครับว่าที่นี่จะมีทุ่งดอกกระเจียวครับบริเวณริมทาง ถนนนะครับเส้นที่จะไปสแตงตึงสตึงแตง นะเยอะครับแต่ว่าถ้าผมเดินย้อนนะมันจะไม่สวย ก็นู่นครับเพียบเลยนะทางเป็นทางดิน นี่ครับผมก็เดินให้ดูสักหน่อยแล้วกันแล้วก็มันจะเป็นพื้นน้ำครับฝนเพิ่งตกมาเชอะแฉะ นะก็เหมือนกับบ้านเราแต่เป็นดอกกระเจียวสีชมพูอุ้ยมีสีแดงด้วยคือดอกอะไร ผมเห็นแล้วสวยด้วยไม่รู้ว่าดอกใช้ดอก กระเจียวอ่ะบ้านเราจะเป็นดอกสีขาวกับสี แดงแต่ที่ กัมพูชาครับเป็นสีอะไรครับ ตรงนู้นเห็นนะไอ้สองดอกนั้นคือดอกอะไรผมอยากรู้มากเลยแต่ว่าตรงนี้เป็น ทุ่งดอกกระเจียวสีชมพูนะครับ แล้วก็มีวิวทุ่งนาสวยๆครับข้างทางผมถ่ายดูนะครับสำหรับคนอุ้ยโอ้โหเป็นน้ำเว้ย อ่ะผมซูมดีกว่านะให้ดูนะว่านี่คือดอกอะไร เห็นไหมสวยไหม นี่ครับ ไม่รู้ว่าคือดอกกระเจียวแบบที่ คนอื่นเห็นหรือเปล่านะ ก็ให้ดูบรรยากาศดีกว่า มันเป็นแอ่งน้ำครับผมเดินไม่สะดวกเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ทุ่งหญ้าสูงเหมือนกันนะไม่มีทางเดินผมมาเดิน ใน อาจจะเรียกว่าเป็น ดงสักก็ว่าได้นะครับเป็นดงสักนะต้นสัก น่าจะใช่ต้นสักเลย แล้วก็มาถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อนๆได้ดูครับมาดูตรงนี้ดีกว่านี่จะเห็นง่ายกว่านะ ก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพระหว่างการเดินทางมาครับน้อยคนนักที่จะได้เดินทางแบบผมครับเจออะไรสวยๆงามๆก็ อยากจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูครับก็จะได้ติดตามมาแน่ทัวร์ได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็เห็น วิถีชีวิตและธรรมชาติที่แท้จริงของแต่ละสถานที่แต่ละพื้นที่ครับว่าเขาอยู่กันยังไงมีความเป็นอยู่ยังไงนี่ครับต้องแบบนี้เลยครับ แน่ตัวครับหัวกระเซาะกระเซิงครับนั่งมอเตอร์ไซค์มารับรองว่าเพื่อนเห็นก็คงจำไม่ได้อ่าดอกนี้มาใกล้แล้วครับ ไม่รู้ว่าลงได้หรือเปล่านี่ครับทุ่งดอกกระเจียวเยอะมากๆครับไปยันนู่นเลยนะ แต่มันมืดแต่ว่าผมจะให้ดูดอกนี้ใกล้มากครับ ใกล้มากๆคือดอกอะไร เนี่ยมันรกมากครับดูครับผมเดินลุยป่าให้ดูเลย นี่เห็นไหม แล้วก็ดูกลับไปครับสวยมากๆครับดอกกระเจียวที่นี่ โอ้แล้วเงียบมากครับไม่มีใครผ่านมาเลย สุดยอดครับ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดว่าจะมีทุ่งดอกกระเจียวที่ จังหวัด พระวิหารนะครับ ก็กินที่นอนอะไรครับอันแน่ทัวร์ครับ ก็ ตอนนี้เวลาประมาณสามโมงครึ่งครับ ก็เพิ่งจะออกมาจาก ตัวจังหวัดนิดเดียวเอง น่าจะถึงนู่นนะตึงแตงประมาณ น่าจะประมาณไม่เกินทุ่มครับ ก็ติดตามได้ครับ เดี๋ยวมีวิวสวยๆด้านข้างครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูที่เห็นแล้ว นาเป็นทุ่งนาแล้วก็บ้านเก่าๆแล้วมีชาวนาทำไร่ทำสวนอยู่ครับ นี่ครับดอกนี้ใกล้มากครับ เมื่อกี้มองไม่เห็นครับ เดินเลยไปได้ยังไง ใกล้มากๆครับไหมสวยไหม ดอกอะไรผมก็ไม่แน่ใจ นี่ครับ มีสี่ดอกครับ ป๊อด แหม มันช่างงดงามอะไรขนาดนี้ครับ อืม เดี๋ยวดูกันต่อครับ สวยมากครับ โอ้เยอะมาก เยอะมาก สุดยอด โอ้ the best view ครับ กระเจียว flower same ไทย ประเทศไทยก็จังหวัดชัยภูมิครับ เทศกาลทุ่งดอกกระเจียวครับ ถ้าเป็นที่กัมพูชาก็นี่ครับ จังหวัดพระวิหารครับ <laughs> เอ่อ จังหวัดพระวิหาร เขาพระวิหาร อ่ะใช่